รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปลงพื้นที่ดูพลายช้างป่าพลายสาริกาหิวโซแวะร้านอาหาร ตามสั่งไม่ทำร้ายใครชุดผลักดันไล่เข้าป่า ที่จังหวัดนครนายกวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ได้มีช้างป่า ชื่อพลายสาริกาเพศผู้ได้เดินทางออกจากป่า มาที่บ้านเลขที่ 141 หมู่ที่ 8 ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เป็นบ้านของนายอมรยังฤทธิ์ซึ่งเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่ง ได้มีเจ้าพลายสาริกาเดินออกจากป่ามา และได้เดินมาตามถนนและได้มาแวะเข้ามาที่ร้านขายอาหารตามสั่งคาดว่าคงจะหิว และได้ใช้งวงเข้าไปในร้านค้า เพื่อหาอาหารกินและเป็นจังหวะที่ชุดผลักดันช้างป่าประจำหมู่บ้าน ได้มาช่วยผลักดันให้เจ้าพลายสาริกาเดินกลับเข้าป่าไป โดยช้างพลายสาริกา เป็นช้างใจดีไม่ทำร้ายใครคาดว่าคงจะหิว จากการให้สัมภาษณ์ของนายอมรยังฤทธิ์เจ้าของคลิป เผยว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งได้เล่าว่าเจ้าพลายสาริกาได้ออกจากป่ามาและแวะมาที่ร้านอาหาร2 วันติดๆเมื่อวันที่ 2 และวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ได้มากินต้นไผ่เหลืองที่ปลูกไว้ข้างบ้าน เจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าประจำหมู่บ้านได้มาช่วยผลักดันให้กลับเข้าไปในป่า โดยไม่ได้มีการทำร้ายใคร
กำลังจะเดินกลับเข้าไปในป่านะคะ ก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะผ่านทางหน้าบ้านก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ดูท่าทางเหมือนจะเข้ามาขนของในบ้านนะคะ ทุกวันเนี่ยก็จะมีหน่วยงานของหมู่บ้านนะคะ ที่ทำหน้าที่ไล่ช้างเนี่ยเข้ามาดูแลนะคะ ก็คือมาคอยดูแลชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ ว่าถ้าช้างเข้าไปในบ้านเนี่ยก็จะช่วยกันไล่ออกมานะคะ วันนี้น้องช้าง
มาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง น้องช้างก็กำลัง